ข้อ สิบ นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วสัมพัทธ์ โจทย์บอกว่าขาวเดินด้วยความเร็ว สาม ไอ บวก สอง เจ สังเกตเห็นฝนตกด้วยความเร็ว J ลบ สอง เค และเห็นแดงวิ่งด้วยความเร็ว สอง ไอ ลบ สอง เจ นะ นั่นก็คือ อันนี้คือความเร็วของขาวนะที่สังเกตโดยโลกนะครับ แล้วก็อันนี้คือความเร็วของฝนที่สังเกตโดยขาวกับความเร็วของแดงที่สังเกตโดยขาวนะครับ ให้หาว่าแดงจะสังเกตเห็นฝนตกด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือความเร็วของฝนนะครับที่สังเกตโดยแดงจะมีค่าเท่าไหร่ ก็จากความสัมพันธ์นะของความเร็วสัมพัทธ์นะครับ เราก็จะใช้ความเร็วของฝนนะครับ ที่สังเกตโดยขาวใช่ไหมฮะบวกกับความเร็วของขาวที่สังเกตโดยแดง แต่เนื่องจากเราไม่รู้ความเร็วของขาวที่สังเกตโดยแดง แต่เรารู้ความเร็วของแดงที่สังเกตโดยขาว นั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วของฝนที่สังเกตโดยขาวลบความเร็วของแดงที่สังเกตโดยขาวนะครับ จากตรงนี้เราก็จะสามารถหาความเร็วของฝนที่สังเกตโดยแดงได้แล้วนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วของฝนที่สังเกตโดยขาวก็คือ J ลบ สอง เค ความเร็วของแดงที่สังเกตโดยขาวก็คือ สอง ไอ ลบ สอง เจ ดังนั้นเราจะได้สุดท้ายความเร็วของฝนนะครับที่สังเกตโดยแดงก็จะมีค่าเท่ากับลบ สอง ไอ J ลบ สอง เจ ก็เหลือ อ๋อไม่ใช่สินะ ลบลบกลายเป็นบวก ก็กลายเป็นบวก สาม j แล้วก็ลบ สอง เค หน่วยเป็นเมตร per sec นะครับ โจทย์ถามต่อว่าถ้าทั้งฝน ถ้าทั้งขาว และแดงหยุดนิ่ง จะสังเกตเห็นฝน ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ก็คือสิ่งที่ถามนี้คือความเร็วของฝน เทียบกับโลกนะครับ จากข้อมูลเนี่ยเรารู้ความเร็วของฝน ที่เทียบกับขาว และเราก็รู้ความเร็วของขาว ที่เทียบกับโลกนะทั้งสองคนหยุดนิ่งดังนั้นทั้งแดงและขาวหยุดนิ่ง ก็คือความเร็วเทียบกับโลกเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็แทนค่า ความเร็วของฝน ที่เทียบกับโลก ได้นะความเร็วของฝนที่เทียบกับขาวคือ j ลบ สอง เค ความเร็วของขาวที่เทียบกับโลก ก็คือ สาม ไอ บวก สอง เจ ดังนั้นเราได้ความเร็วของฝน ที่เทียบกับโลก ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ไอ บวก สาม เจ ลบ สอง เค หน่วยเป็นเมตร per sec นะครับ